เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับปลาครับ เอามา ระวังหัวสักเด้อ เอามา หัวสักเด้อหัวสักเด้อ เอามาแล้วครับมาแล้วครับ สุดยอด เสียนตีบครับเสียนตีบครับเอามา เอาแล้วครับ เอาแล้วครับปลาดึงแล้วครับพี่น้องเสียนตีบครับ มาเอาลากเรือแล้วพี่น้อง เอาลากแล้วครับลากแล้วครับมา เอาแล้วครับตีฟอร์ดแล้วพี่น้อง เอามาใกล้ๆครับ เอาแล้วครับ เอาขึ้นเรือแล้วครับสุดยอด เอาเข้าสะดุ้งแล้วพี่น้องเข้าสะดุ้งแล้วครับ มาแล้วครับสะดุ้งเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ได้ปะล่ะโอ้ยออกจ้อยได้แต่ปลาตัวน้อย เอาเสี้ยนเตียบเอาอีกแล้วพี่น้องเอาไปแล้วครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง เสี้ยนตีบเอาอีกแล้วครับเสี้ยนตีบครับมา เอาแล้วครับมาแล้วครับเสี้ยนตีบครับเห็นแต่หางเลยพี่น้องมา ตึกดูครับเอามาแล้วครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เสียด เอามา เอาเสี้ยนจอนนี่เข้าเวงในเสี้ยนจอนนี่มา
โอ้ยคุณกันเลย
เอาเสี้ยนจอนนี่เข้ามาเลยครับนะ เอาเลยครับ เห็นแต่ข้างหลังพี่น้อง เอาเลยครับเอาเลยครับลากเลยครับ เอาเลยครับบ่อเดือดแห่งปีพี่น้อง ดำทีมโดยเซียนจอนนี่ว่าสั่นพี่น้องมือนี่ครับ เอามาเอาเลยครับลากแล้วพี่น้อง ลากแล้วครับลากแล้วครับ พี่เหนือก็ได้เพราะพี่เหนือครับ เอากระโหตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องมา เอา มาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา สุดยอดกระโหตัวหนึ่ง ปลาบึกตัวหนึ่งครับ เอาเสี้ยนโต้งเอาอีกแล้วครับอู้อีกแล้วพี่น้องเสี้ยนโต้งเฮา เสี้ยนโต้งหนองบัวลำพูว่าสั่นมาอีกแล้วพี่น้อง เอามา เอาซอยกันพี่น้องซอยกันครับ <laughs> จับเสียกได้อยู่ครับผม เอาแต่ว่าห้ามจับปลาครับ จับเสียกได้แต่ว่าห้ามจับปลาซอยกันว่าท่าน บ่อเดือดแห่งปีว่าท่านจอนนี่ประกาศนะครับ ปีนี้เขาก็พ่อบ่อเดือดจังซี่ล่ะพี่น้อง ยุพินฟาร์มว่าท่านพี่น้องเอา บอลมันของต่อบ่ แมนบ่เนาะคือบ่เนาะ เอามา เอาเลยครับปลาตีนแหแล้วเลยพี่น้อง ของเทียนตรงครับมา เอา ตัวนี้มีหวังว่าท่านเอาอาจจะน้ำหนักตัวน้ำหนักหลายก็สุโตครับ เอาได้แล้วครับไปแล้วครับลากไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ลากไปแล้วพี่น้องลากไปแล้วครับ เสี้ยนโต้งน้องบัวลำพูเฮ้าพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้สุดยอด ตัวใหญ่ก็มูวะนั่นแล้ววะตัวใหญ่ก็มูวะนั่นเอา สุดยอด